สิ้นสุดการรอคอย ชมเต็มๆ ทีเซอร์แรก พรหมลิขิต ภาคต่อบุพเพสันนิวาส เปิดมาแล้วตัวอย่างแรก ละครภาคต่อที่หลายๆคนรอคอย อย่างพรหมลิขิต ภาคต่อรุ่นลูก และของบุพเพสันนิวาส ละครที่ประสบความสำเร็จ และครองใจแฟนละครมากที่สุดในยุคทีวีดิจิตอล โดยพรหมลิขิตนำแสดงโดยทัพนักแสดงหน้าเดิมจากละครบุพเพสันนิวาส ไล่มาตั้งแต่เบลล่า ราณี โป๊บ ธนวรรธน์ พรหมลิขิตเล่าเรื่องราวของพุดตาน หญิงสาวจากยุคดิจิทัลที่พลัดหลงยุคกลับไปในสมัยพระเจ้าท้ายสระแห่งกรุงศรีอยุธยา รอติดตามได้เร็วๆนี้ทางช่อง สาม